สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมี พระสมเด็จ พิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ รายการนี้ คุณคุณลุงฝากขายนะครับ เนี่ยฮะดูสภาพ ท่านใด ดูแล้ว ชอบ ติดต่อนัดดูได้นะครับ แอดไลน์ก็ได้ ขอรูปชัดๆก่อน แล้วก็นัดดูกัน ได้นะครับ เนี่ยฮะ หูเหอพับเก่านะครับเนี่ย ดูร่องรอยอย่างนี้พับเก่าเก่ามาก ลองติดต่อ ถูกใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ นัดดูกันได้ ผมอยู่แถวสุวรรณภูมิรามคำแหงสองนี่ฮะ นัดดูได้ แอดไลน์ถามราคากันได้ก่อนตัดสินใจนะครับ เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง สาม แปด นะครับ ขอรูปชัดๆก่อนได้ หรือติดต่อดูในคำอธิบายได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ